ฉาวชู้ เขียนโดย อิสระ แอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่ 5 แค่เกม แน่ใจเหรอลิน ว่าจะไม่ให้ปาร์คขึ้นไปเป็นเพื่อนด้วย ปาร์คว่าไอ้คุณครามอะไรนั่นดูไม่น่าไว้ใจเท่าไหร่เลยนะ ลินให้ปาร์คขึ้นไปด้วยจะไม่ปลอดภัยกว่าเหรอ เรื่องนี้มันเป็นปัญหาของลิน ลินไม่อยากทำให้ปาร์คต้องมาเจอข่าวแย่ๆ หรือต้องมาพลอยเสียหายไปด้วย แค่ปาร์คมาส่งลินที่นี่ก็ขอบคุณมากแล้ว ผมหันไปส่งยิ้มขอบคุณเพื่อนเพียงคนเดียวที่ผมเหลืออยู่ในตอนนี้ แม้เราสองคนจะเพิ่งรู้จักกันได้ไม่นาน อีกทั้งการถูกจับคู่จิ้นนั้น มันก็เป็นเพียงการแสดงละครฉากหวานเพื่อเรียกเรตติ้ง ตบตาแฟนคลับและคนดู แต่ใครเลยจะรู้ว่าปาร์คคือคนเพียงคนเดียวที่กล้าเดินฝ่ามรสุมข่าวฉาวทั้งหลายเข้ามาหาผมอย่างจริงใจ ถ้าอย่างนั้นปาร์ครออยู่ข้างล่างนะ ไม่เป็นไรปาร์คปาร์คกลับเถอะไม่ต้องเป็นห่วงลิน ขากลับเดี๋ยวลินเรียกแท็กซี่ได้ ลินไม่อยากให้ใครมาเจอปาร์คที่นี่ แต่ว่า ลินไม่เป็นอะไรจริงๆ ขอบคุณนะที่เป็นห่วง แต่ถ้ามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมา ลินโทรหาปาร์คได้ตลอดนะ ผมยืนมองตึกสูงเบื้องหน้า ผ่านแว่นตากันแดดสีเข้ม แม้เวลานี้มันจะดึกจนเกือบเลยเที่ยงคืนไปแล้ว แต่ผมยังเลือกที่จะสวมมันเอาไว้ เพื่อใช้อำพรางใบหน้าและสายตาจากผู้คน ทั้งเสื้อฮู้ดตัวใหญ่ หมวกใบเก๋ และแมสปิดบังใบหน้าสีดำสนิท จนมั่นใจว่าคงไม่มีใครจดจำดารินคนนี้ได้ ผมยกมือขึ้นเพื่อหวังจะใช้มันกดปุ่มสัญญาณบอกกล่าว เรียกหาคนที่อยู่ภายในห้องให้รับรู้เหมือนครั้งก่อน หากแต่ประตูนั้นกลับถูกดึงให้เปิดออก พร้อมกับเจ้าของห้องซึ่งยืนส่งยิ้มเจ้าเล่ห์ตอบกลับมาจากภายใน มาแล้วเหรอ ฉันรอเธออยู่ตั้งหลายวันนะ เจ้าของห้องพักเอ่ยทักทายผมทันทีเมื่อเราพบหน้ากัน รอผมอย่างนั้นเหรอ ใช่ คุณคราม ผมต้องการพูดกับคุณอย่างลูกผู้ชาย คุณน่าจะรู้เรื่องของผมบ้างแล้ว ผมเปิดประเด็นโยงเข้าเรื่องถึงสาระสำคัญในการตัดสินใจเสี่ยงตายมาหาเขาในคืนวันนี้ทันที ต่อให้ฉันไม่อยากรู้ก็มีคนส่งข่าวของเธอมาให้ฉันดูอยู่ดี เอาละบอกฉันสิว่าคืนนี้เธอมาหาฉันทำไม หรือว่ายังติดใจเรื่องคืนนั้นอยู่ สายตาเหมือนหมาป่าเจ้าเล่ห์ของพี่เขยไฮโซ มองมายังผม พร้อมกับเท้าคู่หนา ขยับออกมายืนอยู่เบื้องหน้ากลางโถงทางเดินส่วนกลาง ผมไม่ได้ติดใจอะไรคุณทั้งนั้น แต่ที่ผมมาเพราะยังมีเรื่องค้างคาใจ คลิปทุเรศนั่นมันถูกถ่ายขึ้นภายในห้องนอนของคุณ ผมอยากรู้ว่าคุณใช้วิธีสกปรกอะไร และทำไมคุณถึงทำกับผมแบบนั้น และผมหวังว่าคุณคงไม่ใช้คำพูดปฏิเสธว่าคุณไม่รู้เรื่องหรอกนะ ผมชักเท้าก้าวถอยหลัง พาตัวเองออกห่างจากผู้ชายคนนี้ จนแผ่นหลังนั้นสัมผัสได้ถึงผนังทางเดินอันเย็นเฉียบ เพื่อจำลองเหตุการณ์ในคืนวันนั้นให้สมจริงมากยิ่งขึ้น เธอน่าจะเข้าไปในห้องนั้นกับฉันอีกครั้งนะ ไม่ ผมจะยืนคุยกับคุณตรงนี้ ผมขยับตัวแนบแผ่นหลังชิดไปกับผนังทางเดินให้มากขึ้น เฝ้ามองดวงตาขบขันชอบใจของคนตรงหน้าอย่างไม่น่าไว้ใจ เธอไม่กลัวคนอื่นมาเห็นเหรอ คนเห็นแล้วยังไง ผมยืนอยู่นอกห้อง ส่วนคุณยืนอยู่ตรงนั้น เราไม่ได้แตะเนื้อต้องตัวกันเลยด้วยซ้ำ ผมเบียดตัวเองถอยกรูดรูดแผ่นหลังไปตามผนังอันเย็นเฉียบ เพื่อเว้นช่องว่างระยะห่างระหว่างเราสองคนให้มากขึ้น รู้อะไรไหมดาริน เธอเป็นนักแสดงทำงานในวงการบันเทิง แต่เธอกลับไม่รู้กลไกการตลาดหรือการทำงานของสื่อเลยแม้แต่น้อย ต่อให้เธอยืนอยู่ที่ลานจอดรถชั้นล่าง นักข่าวเขาก็เขียนให้เธอมานอนอยู่บนเตียงกับฉันได้ หรือต่อให้เธอยืนอยู่ตรงนั้น นักข่าวเขาก็เขียนว่าเธอเข้ามาหาฉันในห้องอยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่ามัวมาเสียเวลายืนที่เมื่อยขาอยู่เลย เข้าไปข้างในกันเถอะ อย่างน้อยคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ไม่เห็นเธอ และไม่ได้ยินสิ่งที่เราสองคนจะคุยกันนับจากนี้ เจ้าของรอยยิ้มมีเสน่ห์กระตุกมุมปากยกขึ้น จากนั้นจึงหันหลังเดินกลับเข้าไปภายในห้องพัก แล้วทิ้งผมให้ยืนกระอักกระอ่วนอยู่ด้านนอกนานอยู่ครู่หนึ่ง กว่าผมจะต้องยอมรับว่าสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูดมาเป็นเรื่องจริง โลกมายาใบนี้ ความจริงมันไม่ได้สำคัญเท่าเรตติ้ง และตัวเงินที่จะได้มาจากการขายข่าว ยิ่งฉาวเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกระตุ้นความสนใจและความอยากรู้อยากเห็นของคนที่ใส่ใจเรื่องของคนอื่น ยิ่งเป็นเรื่องเหม็นโฉแบบนี้ รับรองว่ายอดไลค์ยอดแชร์นั้นทำให้ยิ้มหน้าบาน เผลอๆผมอาจจะได้แฮชแท็กใหม่แทนชื่อเดิมแฮชแท็กดารินเล่นชู้ก็เป็นได้ มานั่งคุยกันตรงนี้สิ เจ้าของห้องเชื้อเชิญผายมือไปยังโซฟาใหญ่ ก่อนที่ร่างสูงจะเดินไปหยิบขวดเหล้ามาจากบาร์ก่อนจะเปิดฝาแล้วเทของเหลวสีน้ำตาลทองลงไปภายในแก้วใบสวยท่าทางสุขสบายผ่อนคลายกับสีหน้าเรียบเฉยของเขาทำให้ผมอึดอัดแปลกๆ ดูคุณจะไม่ทุกข์ร้อนกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะครับ <laughs> ดาริน ฉันเป็นนักธุรกิจ อะไรที่ฉันตัดสินใจทำลงไปแล้วถ้าหากมันจะทำให้ฉันเสียเปรียบ หรือว่าไม่คุ้มค่าในการลงทุน ฉันจะไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงเด็ดขาด แต่เรื่องนี้คุณก็มีแต่เสียกับเสีย พี่รันกำลังจะฟ้องหย่าเพราะเรื่องในคืนนั้น ชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของคุณในธุรกิจคุณ คุณจะบอกว่าคุณไม่ได้เสียหายอะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ ผมยังคงยืนอยู่ห่างออกมาจากเจ้าของห้อง แม้ว่าภายในห้องนี้จะมีเพียงเราสองคน แต่ผมก็เข็ดหลาบกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น จนไม่อาจวางใจเข้าใกล้ผู้ชายคนนี้ได้อีก ใช่ ดารันยื่นฟ้องหย่าฉันด้วยข้อหากล่าวว่าฉันคบชู้ ซึ่งก็คือเธอ หลักฐานแน่นหนาแทบดิ้นไม่หลุดเลยล่ะ เรียกค่าเสียหายเงินชดเชยจากชื่อเสียงที่ฉันเสียไป เธอรู้ไหมว่าพี่สาวเธอต้องการเงินจากฉันเท่าไหร่ ร่างสูงหย่อนกายลงไปนั่งไขว่ห้างอย่างสบายใจ ก่อนที่มือข้างหนึ่งซึ่งว่างอยู่จะเอื้อมไปหยิบรีโมททีวีแล้วกดมันให้เปิดขึ้นแล้วเลื่อนช่องไปมาอย่างใจเย็น ผมไม่อยากรู้ นั่นมันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับพี่ลัน คุณคลาม แล้วทำไมคุณถึงไม่ปฏิเสธว่าเรื่องระหว่างเรามันไม่เป็นความจริง ผมรู้นะว่าคืนนั้นคุณกับผมเราไม่ได้มีอะไรกัน ผมขยับเท้าเดินถอยหลังไปยืนชิดโต๊ะตัวหนึ่ง ซึ่งด้านบนวางของประดับทำด้วยทองเหลืองเอาไว้ ใครบอกเธอว่าเราไม่ได้มีอะไรกันนะ ใบหน้าคมเหลียวหันกลับมาส่งยิ้มให้ ดวงตาเจ้าเล่ห์ร้ายกาจนั้นสั่นคลอนความเชื่อมั่นในตัวผม จนมันเกือบไม่มีเหลือ คุณหมายความว่ายังไง คลิปพวกนั้นยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ ถึงคลิปนั่นมันจะดูเหมือนว่าเราสองคนมีอะไรกัน แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ คุณเองก็รู้นี่ ผมยืนกรานเสียงแข็งหนักแน่น มือหนายื่นออกไปเบื้องหน้า ก็จะกดปุ่มเล็กๆบนรีโมทในมือ ภาพบนจอทีวีเปลี่ยนฉายเป็นภาพคลิปวิดีโอเจ้าปัญหา ที่ผมไม่กล้าหันไปมองมันเต็มสายตานัก เพราะรู้สึกกระดากอายเหลือเกิน ระดับความดังของเสียงถูกปรับเร่งขึ้นจนสุดเต็ม 100% จนผมได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของคนที่กำลังซุกจมูกจูบลงมาตรงซอกคอของผมบนจอสี่เหลี่ยม เธอมั่นใจได้ยังไง มั่นใจสิ เพราะผม อ่านมาหมดแล้ว ถ้าเราสองคนมีอะไรกันจริงๆ ผมก็ต้องรู้สึกอะไรบ้าง ผมหมายถึงมันก็ต้องมีหลักฐาน มีร่องรอยอะไรบ้างสิ แต่นี่ผมไม่รู้สึกอะไรเลย ผมก้มหน้าลงมองพรมปูพื้นแทนใบหน้าเจ้าของห้อง รู้สึกอึดอัดหายใจไม่ออก อ่านมาอย่างนั้นเหรอ ใช่ <laughs> ดาริน เธอนี่ซื่อกว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลยนะ ร่างสูงขยับลุกขึ้นยืนจนเต็มความสูงแล้วเดินเข้ามาใกล้ มือหยาบใหญ่ยังไม่ยอมวางแก้วเครื่องดื่มสีเข้ม ผมเปล่าสักหน่อย ดาริน แล้วเธอได้บอกใครหรือเปล่าเรื่องนี้ เรื่องที่ว่าเธออ่านมาหมดแล้วนั่นน่ะ รอยยิ้มเยือกเย็นกับดวงตาหมาจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั้นทำให้ผมขนลุก ผมพยายามบอกแล้วแต่ไม่มีใครเชื่อทุกคนทุกคนเชื่อคลิปนั่น ผมพยักหน้ากลับไปทางจอทีวีใหญ่ซึ่งยังถูกเปิดค้างอยู่เสียงผมครางชื่อเจ้าของห้องดังกระหึ่ม จนผมไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปสบตาดวงตาสีเข้มซึ่งเจ้าของมันโน้มยื่นลงมาห่างจากใบหน้าของผมไปไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือ ถ้าอย่างนั้นถือว่าฉันเป็นนักแสดงฝีมือดีคนหนึ่งทีเดียวนะ คุณหมายความว่ายังไงคุณแกล้งสร้างภาพถ่ายคลิปทำเหมือนเรามีอะไรกันอย่างนั้นเหรอ ใช่คลิปนั้นฉันใช้โทรศัพท์มือถือของเธอถ่ายเอาไว้เอง มือหนาล้วงลงไปในกระเป๋ากางเกงก่อนจะหยิบชูโทรศัพท์มือถือยี่ห้อดังเครื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วแกว่งมันไปมาอยู่ตรงหน้าผม ฉันแค่กำลังวางลอบดักปลาเท่านั้นเอง แก้วบรั่นดีเย็นเฉียบถูกนาบลงมาบนแก้มของผม เจ้าของดวงตาเป็นประกายชายยิ้มฉลาดอันเยือกเย็นเหมือนอยากเยาะเย้ยคนซื่อแต่โง่เขลาอย่างผม วางลอบดักปลาอย่างนั้นเหรอ ใช่ต้นทุนต่ำแต่ให้ผลกำไรสูงเกินควรเกินคาดทีเดียว หมายความว่าทั้งหมดนั่นเป็นฝีมือคุณอย่างนั้นเหรอ เธอจะโยนว่าเป็นฝีมือของฉันทั้งหมดก็ไม่ถูกนะ คุณทำแบบนั้นทำไมคุณรู้หรือเปล่าว่าผมต้องเสียอะไรไปบ้างคุณรู้หรือเปล่าว่าครอบครัวของผมต้องเสียอะไรไปบ้าง ผมยกมือขึ้นมาปัดแก้วเหล้าใบนั้นออกไปจากตัวรู้สึกเหมือนคนทั้งโลกช่างโหดร้ายใจดำกับผมเหลือเกินในขณะที่ชีวิตผมพังทลายลงอย่างไม่เป็นท่าแต่ผู้ชายคนนี้กลับยังยืนยิ้มอยู่ได้โดยไม่รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย คุณรู้หรือเปล่าว่าผมต้องเจอกับอะไรบ้างไอ้ลอบดักปลาชั่วช้าเร็วทรามของคุณมาทำลายชีวิตผม ฉันไม่สนว่าเธอจะเสียอะไรไปบ้างฉันรู้แค่ว่าฉันจะไม่ยอมเสียเปรียบในเกมนี้ เกมอย่างนั้นเหรอ นี่มันชีวิตของผมนะอนาคตของผมอาชีพผมเพื่อนๆของผมคุณบอกว่ามันเป็นแค่เกมอย่างนั้นเหรอ ผมเหนี่ยวมือกำรอบคอเสื้อราคาแพงนั้นเอาไว้แน่น พร้อมกับเหวี่ยงมันเล็กๆออกไปอยากทำร้ายให้ผู้ชายใจดำคนนี้ได้รู้สึกเจ็บ แม้มันจะเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดทรมานที่ผมต้องเผชิญมาตลอด1 สัปดาห์ หากแต่กำปั้นนั้นมันไม่อาจส่งไปถึงร่างหนาเพราะถูกรวบดึงเอาไว้ระหว่างทาง ดารันส่งเธอมาหาฉันเขาต้องการสร้างเรื่องสร้างหลักฐานเพื่อทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเธอกับฉันคบชู้กันอยู่แล้วนี่นา แต่เขาคงคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นภาพบาดตาที่ฉันพาเธอขึ้นเตียงจริงๆมือหยาบยึดข้อมือของผมเอาไว้ทั้งสองข้างก่อนจะเดินดันต้อนผมให้ถอยหลังไปยืนชิดติดกับขอบโต๊ะตัวใหญ่ คุณจะบอกว่าพี่ลันหลอกใช้ผมอย่างนั้นเหรอ ดาริน เธอเป็นแค่หมากตัวหนึ่งบนกระดานของเกมระหว่างฉันกับดารันเท่านั้น โชคร้ายที่ดารันเลือกเธอ แต่มันก็ทำให้ฉันได้เห็นท่าแท้ของดารันว่า แท้จริงแล้ว พี่สาวแสนสวยของเธอเลือดเย็นแค่ไหน อันที่จริง ถ้าเขาเพียงแค่จ้างสาวไซไลผู้หญิงขายตัว หรือใครสักคนขึ้นมาหาฉันในคืนนั้น เขาก็คงทำสำเร็จได้ง่ายๆ แต่บังเอิญว่าเขาจงใจส่งเธอมา ถ้าหากจะโทษใครสักคน เธอควรจะโทษพี่สาวของเธอเอง โทษความอิจฉาริษยาของเขา ฉันบอกแล้วไง ว่าเธอน่ะ ยังไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นดีพอ รอยยิ้มน่ารังเกียจเหยียดออกมาจากริมฝีปากหนา พี่ลัน ผมเป็นแค่หมากตัวหนึ่งบนกระดาษอย่างนั้นเหรอ ดารันก็แค่กำลังพยายามดิ้นรนหาทางเอาชีวิตรอดนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันไม่ให้เธอเป็นชู้กับฉันนานนักหรอกดาริน ฉันบอกแล้วไงว่ามันเป็นเกม และเกมนี้ฉันจะไม่มีวันแพ้ คุณสองคนเห็นชีวิตผมไร้ค่าขนาดนั้นเชียวเหรอ คุณยังมีความเป็นคนอยู่ไหมอ่ะ คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณได้ทำลายชีวิตผมไปแล้วทั้งชีวิต ฉันบอกแล้วไงว่าเธอเป็นแค่หมากตัวหนึ่งบนกระดานเท่านั้น รู้หรือเปล่าดาริน ว่าบางครั้งเราจำเป็นต้องยอมฆ่าม้าเพื่อรักษาเบี้ยตัวเล็กๆเนี่ย เฮ้ย ผมพุ่งกระชากแขนตัวเองกลับมารับรู้ได้ถึงผิวหนัง ซึ่งถูกฝ่ามือหยาบนั้นบาดจนแสบร้อน ขาทั้งสองข้างถูกยกขึ้นเหวี่ยงขึ้น ทั้งเตะทั้งถีบใส่เจ้าของร่างหนา ในขณะที่ผมโกรธจนแทบบ้า แต่คนเลือดเย็นตรงหน้ายังคงแสยยิ้มอันน่ารังเกียจเหยียดหยามผมเหมือนเห็นเป็นเรื่องตลก มึง รูปปั้นทองเหลืองบนโต๊ะนั้น ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในมือของผมตอนไหน ผมรู้แค่ว่าผมเกลียดรอยยิ้มของผู้ชายคนนี้ เกลียดจนไม่อาจทนเห็นเขาได้อีกต่อไปแล้ว ผมใช้สิ่งที่อยู่ในมือกระหน่ำฟาดลงไปโดยไม่สนใจว่าไอ้รูปปั้นนี้มันจะไปตกไปตีส่วนไหนของไฮโซหนุ่ม เอ้ยดาริน เจ้าของใบหน้าซึ่งอาบไปด้วยเลือด ยื้อยุดฉุดคืนของแข็งสีเหลืองหม่นนั้น ก็จะเหวี่ยงมันโยนทิ้งไป แล้วคว้าคอผมเอาไว้แทน ดวงตาคู่สีน้ำตาลเข้ม เวลานี้ดุดันน่ากลัวริมฝีปากหนา ซึ่งเมื่อไม่กี่วินาทีที่ผ่านมา มันยังคงเยาะยิ้มเย้ยหยันชีวิตผม เวลานี้ตรงมุมปากข้างหนึ่ง มีรอยช้ำบวมเจ่อขึ้นมา เพราะกับเลือดสีแดง ซึมผ่านร่องเหงือกและไหลฟันขาว ดูเหมือนรูปปั้นทองเหลืองนั้น มันคงทำให้คนเลือดเย็นเริ่มจะอารมณ์เดือดขึ้นมาแล้ว เธอกล้าลงมือทำร้ายฉันเหรอ ดาริน ถ้าผมมีมีดอยู่ในมือ ผมจะฆ่าคุณ ต่อให้ฉันไม่มีอะไรในมือ ฉันก็ฆ่าเธอได้ ฆ่าเธอกับพี่สาวให้ตายทั้งเป็น เสียงเหี้ยมเฉียบขาดกับรอยยิ้มอันคมกริบเหมือนหมาจิ้งจอกจอมเจ้าเล่ห์บาดลึกหัวใจหัวจนมันสั่นสะท้านผมรู้ว่าคนอย่างไฮโซครามนั้นสามารถทำได้ทุกอย่างตามที่พูดอย่างน้อยในตอนนี้ชีวิตของผมมันก็เข้าใกล้คำว่าตายทั้งเป็นไปแล้วจริงๆ ผมใช้อวัยวะทุกส่วนที่พอขยับและเคลื่อนไหวได้ตบตีทุบทำร้ายผู้ชายตรงหน้าทั้งจิกข่วนขบกัดอยากฆ่าให้มันตายไปด้วยมือของผมเอง โครม ความรู้สึกเหมือนตัวเองถูกเหวี่ยงลอยไปในอากาศภาพห้องพักสุดหรูหราแห่งนี้เคลื่อนผ่านหน้าผมไปไวจนจับโฟกัสทิศทางไม่ได้ก่อนที่จะได้ยินเสียงอะไรดังสนั่นลั่นหูอยู่ข้างหู พร้อมกับสติที่มันดับวูบหายไปอีกครั้ง สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราที่ทำคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับเย้
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio